ใส่หอยเชอรี่
เชอรี่มีวิตามิน
คนให้เข้ากัน
อืม
วันนี้ก็พร้อมกินเลยค่ะบาดนี้
อืม
ซิม
อืม
เอากระเทียมอีกเมนูหนึ่งจ้ะ เมนูจวดจวด
เดี๋ยวแล้ว เห็นบ่ละรสดี
เห็น
ไม่ใช่สิละต้น
จวดงาน ไหนจวดบ่ ปอตัวละจักบาทเนี่ย
ก็แวนก็งามงาม
ผักแวนก็มีค่ะ
เอ้ยโย เบิ่ง
ล่างน่ะสิเมื่อลวกอยู่บ้านถึงเมื่อล่างอีก
อันนี้
อืม เอ้ยโยเบิ่ง
ล่างอยุสาบัว เป็นตะเลนน้ำดีเนาะ
น้ำซาบัว
เคยเล่นอยู่บ่ได้เล่นเฮิงแล้วนี่ เอ้ยโยเบิ่งเด้อ
แต่พอลาบชุ่มนี่ก็เบิ่ง
ตกตรง
พี่โลฟังเสียงอันนี้
นี่บ่เห็น
<laughs>
ยัง เอ๊ะของแม่ลูกอีดาที่บ่เป็น
มันคือเส้นผมนี่
เท่า เท่าตีนี่
แมงตับเต่าคือสิหลายแหละ
นี่กุ้งสาน่ะหลายหลายนี่สาตัวเท่า
แม่น ลูกมันตัวน่ะแล่น
หลายกว่า
อยู่นี่นะป่าน
อยู่นะ
ยามเมื่อคืน
มาแม่สิล้างพ่อแล้วเอาหลายหลาย
เป็นตาแซ่บแท้
ยัง
อิหยัง
แซ่บยัง
สายบัวบ่
อืม
หรือเทา
เอา
อ่ะถือไว้
เทา
พ่อแล้วล่ะเท่าซ้ำนี่
เป็นตาแซ่บเคยกินบ่
ถือไว้แม่แม่แม่สิปั้น
เคยกินบ่เทา
เฮ้ย เวลาเขาเข้าป่าเขาหาของยาก คือเส้นผมนี่ มีคนกัดผม
อืม
ใจมักดูคือเอาถิ่ม
มันตก
กุ้งหลายหลายเลยฝาง
หืม
กุ้งที่สานี่
มันตก
กุ้ง
ไอ้โยคือไอ้แน่
อืม
กุ้ง
นั่น
เอา
เป็นตา
เอาให้
ไปใส่ล่ะ
ซอนเนาะ
อยากเจอ
เอากระคู่มาให้ย่าก่อนแม่
คู่มาก
เอาอยู่ในป่าเขาขาของป้ากิน
เท่างามงาม เท่า
แม่น
มีหยดกุ้ง ปลาพ่อแล้วล่ะเอาหลายกระบอก
นี่ขี้ตม เราเพื่อปูเพื่อหยัง
ปูหลาย มันสิความได้ลูก
กวมบ่ได้กิน
อืม
ล้างไม่เบิด
บ่ไหลแล้วบ้าน อะ ปลาพ่อแล้วล่ะซ้ำน่ะ
เดี๋ยวล้างตีนกัน
อือ ถือไว้ถือไว้
อันนี้ได้มาล้างเลยมันอยู่นี่อยู่แล้ว
แม่ตักมานี่ ผักแวน
ผักแวนก็มีเด้อจ้า
ผักแวนงามงามเอาเท่านี้นึง
ได้หลายบ่ พูดเลย อืม
สิบใส่คนก่อน
ผักแวนก็เยอะค่ะ
งาม เอาซ้ำนี่บ่กินหลาย
เขียวงาม เอาไปกินกับลาบเทาพอดีดิ
อืม กินกับป่นกับหยัง
หากินยากแล้วทุกวันนี่ผักแว่น
อื่นก็มาเอาอีกอยู่นี่เท่า
อืม
อันมา
บักขามหยังก็แม่ไอ้บ่แม่บักม่วงหยังก็
ใส่ตัวเลย
ป้าป้าพ่อพ่อลูกพ่อ
ย่าใครพัมมันหาได้ม่วงหิมพานต์มาสองหน่วย
มาจักแล้ว
เอออันนั้นบักดูกลูก
ป้าป้าป้าเมื่อบาน
ไหนบักหลาได้หมากหยังเกาะ
เรือคุ บักดู
ได้บักดูกกินหอมๆ
คนกัดผม
กัดมันเลย
อื้อเอ้ยแม่นี่
มันหวานหวานตัวลูก
อีหลาคือบ่ล้างตีน
เยอะหลังกัน อืม
ว้ายผู้บ่าวเบ้อเวอร์เลย
เพอเวอร์เลยบานเพอเวอร์เลยนะ
ดูนั่นสิ
ป้าป้า
ดูขี้ตม
<laughs> อ่าดูขี้ตม
ลงไปหยังได้สิเฮ็ดข้าวขวด เอามือ
ไปก่อนนะ
ไปเลย
ไป
ล้างแล้ว
คือเป็นตะอันนั้นแท้
แม่งอิหยังกัด
ยุ่งบ่จัก
อืม อืม เทาสวยๆขาวๆเขียวๆ
ไปเมื่อโอ้
มีไฟเยอะ
อืมอืมลาบเทา
หามาแล้วก็ลาบเนาะ
อืม
ล้างสะอาดอย่างดี
เท่านี้ ล้างอย่างนี้ก็สิลวกเอาน้ำลวกบาดนี้น้ำร้อนๆนะน้ำเดือดๆเฮาข้างตั้งไว้หอยก็ต้มบ่สิก้อยจักสิทันบ่ทันเมนูอังก็หลาย
หลายเมนูหลากหลายเมนู
อืม
เมนูพื้นบ้านอีสานเรา
มันอยู่สาหน้าเฮาได้นี่มันควายงัวบ่ได้ลงยาฆ่าหญ้าก็บ่ได้ใช้
ไม่มีสารพิษเคมีใดๆ
อืม มีสารเจือปนมีแต่ใบใหม่น่ะจะว่าเลือกออกอยู่ <laughs> สารจุลินทรีย์
มีแต่คลอโรฟิลล์และวิตามิน
อืม
สารสีเขียว
อืมอืมนี่ป่นนั่นนี่
ลวกลงไปฆ่าเชื้อ
อืมอืมนี่
คือการฆ่าเชื้อเนาะค่ะ
อืม
ฆ่าทุกอย่างปรสิต พยาธิ
อืม
ไข่ปลิง เอา
กุ้งจนขาวที่ผลมันสุกหรือบ่สุกอยู่เนาะ
อืม บางคนเพิ่นว่าระวังเด้อไข่ปลิงพะนะ
นั่นดีนั่น กุ้งมีมันก็จนสุก
จ้ะ
อืม
จากยาก่อบ่บ่มีปิง
อืมเผยวิทางลงเท้า
จ้ะ คันหม้องอื่นก็บ่รู้คือกันอาจบ่แน่
อืม อ๋อคนนั้นคนมันก็กองถิ่มเฮาบ่กองหรอก เฮาจะเอาตัวนี้ลงโหลด
สิต้มน้ำป่นร้อนร้อนลวกก็ได้เนาะ
อืมเอาชูรสมาเบิ่ง อืมข้าวคั่วนะผู้ข้าวคั่วนะ
ใส่พริกป่นข้าวคั่วผงชูรส
อืม
น้ำปลาอยู่บ่
เดี๋ยวก็ โอ้ยหอมข้าวคั่วพุ่นนะ เฮ็ดเอาเองเบิดบ่ได้ซื้อหรอกซุ่มนี่
มันจั่งแซ่บ จั่งหอม
ใส่หลายเผ็ดหลายใส่น้อยเผ็ดน้อย
คนให้เข้ากัน
เอ้ย โอ้ยบักพริกบักพริกกระดัง
เจ้าดังแล้วบัดนี้
จะขึ้นอยู่นะ
<laughs> ลืมใส่ตู้เย็น
อืมอืม
คิดฮอดย่าก่อว่าซั้นเขาว่า
อิหยังลูก ที่นอนยายเฮ็ดหยัง
ใส่ถั่วฝักยาว
พริกสดมีบ่อยู่นี่อยู่ในตู้เนี่ย ใส่มะเขือ มะเขือก็อยู่ต้นนอกนั่นแหละเอามาหั่นใส่
เครือคืนบ่แม่เกาะ
อืม ที่หลายเป็นตัวสิเป็นหน่วยมาเอาเอามันหมด เครื่องปรุงมันเป็นหน่อยเลย
หลากหลายอย่าง
อืม บ่ได้หกเด้อนี่กาต้มน้ำ
บ่รกดอก เราก็อยู่แบบบ้านบ้านเรานี่ล่ะ
อืม คั่วบานๆนี่มันข่าเผา เขาเหลือใส่จากลาบปลาดุก ก็มาหั่นใส่คือกัน
ข่าเผา
อุ้ยเอา ฮ้อนเอาฝนสิตกบ่ คันตกก็อยากให้ตกก็บ่อยากให้ตกอีก
ข่าเผานี่เป็นข่าอ่อนแม่นบ่แม่เกาะ
ข่าอ่อน ตัวนี้มันหัวตะไคร้
ข่าอ่อน ตะไคร้อ่อน
อืม
ซอยลงไป <coughs> แล้วก็ผักเนาะ
อืม
ผักก็รวมทุกชนิดเด้พู้น อย่าลืมอันผักสะระแหน่
ถ้ามีผักแพรวก็แห้งหอม
ผักแพรว เห็นอยู่ไสฮึ
ที่หน้ามันแหละ
เห็นอยู่นาเนาะ
อืมเอา
ผักหอมรวมจ้ะ
ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ซอยลงไป จ้ะ ลาบเทาเมนูสุดแซ่บ
อืม
หากินยาก
เอาลงบอนเดียวกันนี่ พื้นที่มันจะสิบ่หก เครื่องผสมลงบาด สิหั่นหอยไปใส่น้ำหลัง โอ้ยยำก็ขัว
แซ่บบ่แม่เกาะ
ได้เนาะผาเทศนาเนาะ ทั้งบอลหนัวเลย พอว่าเอาหนามลวกมันหลายเนาะ
อืม น้ำลวกน้ำปลาแดกได้ใส่บ่
อืม น้ำต้มป่นก็มีอยู่ มะเขือว่าเนี่ยใส่อยู่ ไม่ใหญ่บ่จังอ่ะ คืออะไร
ไม่ใช่เลย
ไปหิน น้องของเขาเลย เนี่ย
ผู้ใด
อันไผล่ะ กันเออ
ซอยหอยใส่น้ำค่ะ
อืม ท่านยังก็ใส่
ใส่หอยเชอรี่
เชอรี่มีวิตามิน
คนให้เข้ากัน
อืม
วันนี้ก็พร้อมกินเลยค่ะบาดนี้
อืม
ซิม
อืม
แซ่บขนาดคว้าบ้านๆของเรา
แบบ อืม
มื้อนี้ค่ะ
ไป ไปไปแตง
ไปดูแมงดากับแม่เกาะ
เจ้าไปสิไปจากตัวเมียตัวผู้
ใส่แม่เกาะเบิ่งแหน่แมงดา
หืม
สามตัวสาว
มันตัวแม่หลายแล้วตัวกูกอกูสิจักมันตัวใหญ่ตัวแม่นั่น
มีบ่ตัวแม่
มี นี่ นี่ นี่ตัวน้อยมันสิตัวน้อยๆอันโอ้ตัวน้อยมันสิเป็นตัวเถิก หาจะได้คือหลายๆ
ไป เปิดไฟรอเอาอันดี
บ่ นี่เด้ตัวแม่นเป็นจังสิฟางนี่
ตัวแม่จากบาทป่ะเนี่ย
มันก็พอดีก็ฆ่ากันน่ะ
ขายลวดเป็นหยังล่ะ มันสามตัวเศร้าขายแม่นหาตัวเศร้าเป็นหยังล่ะ
โอ้ยหาตัวเศร้าก็เพียงจังเดียว
มันต้องมึงก็เลือกที่หำขนาดเลือกออกตัวเถิกที่สนะ
ตัวเสือก็ตัวละสิบแล้ว
ใจอยู่
สี่ตัว
มึงสิยากสำหรับมึงนั่น มึงขายหรือกูหลง
เรื่องมันเป็นกระเทยเด้ล่ะเจอจีบ
กระเทยกระซื้อแห้งแซ่บ
<laughs>
มีสูตรได้บ่ เอาบ่
จักโตหั่น
มานับที่
นับเบิ่ง
มา โอ้ยกูนับกูก็เลยน้อยกูมึงหล่นแล้วโอ้ย
<laughs>
เขากูเป็นผู้ถือมึงมานับนี่ มึงเอาออกจากถุงแยง ถุงแยงมันคือสิไร มันก็สิมานับบอกของตัว โอ้ยเจะมันสินับบ่ได้ความเด้
ระวัง ตอดมือเด้
จะไรคือฝาง
ใส่คุบ่มันบินบ่นี่
บินแล้วเห็นบ่วือวือจอดรถมาพี่
อืม นั่นแล้วนับมาแล้ว
สามสิบห้า สามสิบห้าก็คูณทีละ กายมันมันไปหาแนวใหม่
เลือกแม่ผู้บัดนี้
ตัวนี้ตัวแม่นี่
แม่เราสิเอาไปทอดโลด
แม่ก็อ้วนคือเมียก่อนี่
<laughs>
นี่ เถิกนี่ ตัว
ผู้
ตัวเถิกมันนั่น
ตัวผู้ก็น้อยน้อยจิ๋วจิ๋ว
อืม
ตัวเล็กน้อยน้อย
อืม
มันสิหอมโลด
มึงเด้อมึงนี่ตัวแม่นี่
ตัวน้อยน้อยนี่ แมงดา
ตัวแม่ก็หอมแล้วแต่ผู้มัก
ตัวแม่บ่อันนั้นบ่บ่ฉุน หอมอยู่แต่บ่ฉุน
อืม
ตัวนี้สิหอมแรง
อืม บินหนีได้เบิ่งเลย
เดี๋ยวไม่กินไตมาเอาเอามาแล้ว
บินหนีห้ามได้กินเด้อบัดนี้ <laughs>
อืมเอามือรัดไว้ได้นี่มีตัวแม่อยู่ในของ
เดี๋ยวเรามากินไตเนาะ
มันมัดไปจังไหนก็เดียวนี่
มันสิคูออกเบิด <laughs> ผู้อยู่ดอกตัวนี้แม่นบ่
เนาะ
ได้
แม่บ่
อืม จะมีตายแต่แม่บ่จัก
จัก
กูก็บ่จักคือกันแหละ
อาหารหลักของแมงก็คือทอดแมง
อืม
อ้าว